สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์นะครับเวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่องชัชวาลสไตล์นะครับ ก็มีนะครับ โปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ มานำเสนอเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย True นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจัน 935 ดอกจันนะครับ 35 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิก ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ใช้งานได้ 1 เดือนหรือว่า 30 วันนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม โอเคครับ เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 2 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 35 36 นะครับ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ต ความเร็วอยู่ที่ 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ หรือว่า 1 เดือน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน 935 ดอกจัน 36 สี่เหลี่ยม นะครับ เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 นะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 5 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ตัวที่ 4 นะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 93 นะครับ ขอโทษทีเดียว900 ดอกจัน 3510 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 1 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 315 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 5 กันนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 162344 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ หรือว่า 1 เดือน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 162344 สี่เหลี่ยม เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่6นะครับ ตัวที่ 6 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันนะครับ935 ดอกจัน 95 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือนหรือว่า 30 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 95 สี่เหลี่ยม และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ แล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ